เซตนี้เราจะเล่นทีมข้าวลายแอลมอนกันเวอร์ชั่นใส่ราชินีน้ำแข็งด้วยแล้วก็กระต่ายครับ คือในการอัปเดตรอบนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเจ้าตัวใหม่มา 2 ตัวใช่ไหมครับก็คือปุยฝ้ายกับน้ำแข็ง ซึ่งการเล่นมันก็มีความมีรูปแบบทีมที่หลายแบบ แต่อันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งที่ผมเพิ่งเจอมาน่าจะเริ่มเจอเมื่อวานนะครับก็คือเจ้าตัวเซตนี้ ก็จะเป็นทีมที่ไม่ใช้ตัว heal แบบว่าสาย sup หรือสาย heal เลยแต่ใช้เอฟเฟกต์การ heal จาก skill ของกระต่ายที่เมื่อมันใช้ skill แล้วมันจะฝากเจ้าตัวสัญลักษณ์ต็อกไว้ที่อีกฝั่งแล้วก็ถ้าเราฆ่าเขาได้เนี่ยเราจะได้รับการ heal เราจะหวังพึ่งจากการ heal ของเจ้าตัวกระต่ายฉะนั้นแล้วก็จะเป็นเซตที่ทำ damage ได้ค่อนข้างเร็วหน่อยก็จะใช้เป็นข้าวลายกับแอมอนซึ่งช่องเราเนี่ยเท่าที่ผมลองย้อนดูน่าจะไม่เคยทำคลิปข้าวลายแอมอนมั้งแล้วก็ผมเพิ่งได้ skin ข้าวลายมาถ้าใครได้ดูคลิปเนี่ยนะครับก็มาลองจัดดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูท็อปปิ้งกันก็เริ่มจากกระตุยก่อนกระตุยก็ใส่เป็น cool time ลดความเสียหายนะครับเอาเน้นให้มันเริ่มต้นที่3วินะครับ cool time อาจจะไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ cool time พื้นฐานมา14วิใส่ให้ทำเริ่มต้น3วิเนี่ยทำได้ไม่ยากแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องของลด damage ผมก็จับยัดมาแหละครับไอตัวนี้ไม่คิดอะไรมากก็เน้นลด damage ก็พอแล้วก็นางฟ้าก็จะเป็นสาย 11.8 ขึ้นไปเหมือนเดิมสาย4วินะครับแล้วก็น้ำแข็งตอนน้ำแข็งในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นโจมตีล้วนแล้วก็ลด damage แล้วก็ cool time ติดมาประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าลายก็จะเป็นโจมตีล้วนแล้วก็ออฟลองลดความเสียหายแล้วก็จะมีความเร็วโจมตีติดมาเราจะให้เจ้าตัวสมบัติผ้าคลุมนั้น buff เข้าลายแล้วก็น้องกระตุยนะครับสองตัวนี้จะต้องมีความเร็วโจมตีสูงสุดในทีมนะครับ แล้วก็สุดท้ายแอลมอนนี่ก็ไม่อะไรมากก็จะเป็นเจ้าตัวลด damage อย่างเดียวเลยผมมีติดความเร็วโจมตีติดมานิดนึงนะครับขี้เกียจไปนั่งหาที่มันไม่มีแต่ผมคิดว่าไปลองตีคนแล้วมันก็ใช้ได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะตีทุกคนใน list นี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากเบาสุดก่อนแล้วกันนะครับท่านนี้นะครับท่านนี้เป็นข้าวเป็นวานิลานะครับ มาดูกันน่าจะเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าวะเป็นความเร็วนะครับมันจะเร็วมากเลยเซตนี้เริ่มที่กระต่ายก่อนแล้วก็นางฟ้านะครับก็จะแลกกันเขาไม่แลกแล้วน้ำแข็ง fix เข้าไปอยู่แล้วก็ยิงทำ damage ฟึบฟึบนี่โอ้ตาย <laughs> แตกเรียบนะครับเนี่ย wave แรกเหลือแค่อะไรวะเนี่ยเหลือน้องแกะกับอะไรวะตัวอะไรมีตัวอ๋อน้องแกะกับโฮลี่เหลือแค่2ตัวนะครับ wave แรกนะครับเร็วมากเร็วทันใจนะครับต้องบอกก่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ID ผมไม่ค่อยได้อัพวิจัยสายโจมตีระยะไกลนะฉะนั้นค่าไลน์ผมก็จะยิงไม่ได้แรงมากเท่ากับ ID ที่ทำ buff สายโจมตีระยะไกลมาฟูๆเพราะว่าปกติผมไม่ได้เล่นสายโจมตีระยะไกลไงนะครับแต่ก็มันใช้งานจริงได้นี่คือตัวเปอร์เซ็นต์แล้วก็เปอร์เซ็นต์ heal แมตช์ต่อไปครับเป็นปิด2ตัวหลังน่าจะเป็นพายเพียวหรือว่าเป็นเพียวแกะอาสักแบบหนึ่งนะครับผมว่ารวมๆนี้แหละเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ ไหนดูซิเป็นพายนะครับมากระตุยต่อแล้วก็ดูกันนางฟ้านางฟ้าเขาออกทีหลังแล้วก็โดนแช่ไปแล้วก็ยิงตุยมันฟึบนี่โอ้โห <laughs> แตกเพียวเขาแตกไปแล้วนะครับแล้วก็โอ้ยนางฟ้าก็เกือบบินโอ้โหกระต่ายปิดงานหน่อยลูกกระต่ายปิดงานนางฟ้าเขาบินไปแล้วสวยนะครับฉลามโดนนางฟ้าเราต่อเรียบร้อยนะครับ ท่านนี้กับท่านเมื่อกี้เนี่ยเรายังเจอไม่ค่อยตึงมากเราเลยยังเก็บได้ง่ายอยู่หลังจากนี้เราก็จะเจอตึงๆแล้วนะครับ เราเริ่มไล่ระดับไงนะครับจากเบาๆก่อนไปหนักนะครับฟึบนี่แล้วก็นางฟ้าเซตนี้ก็ถ้าเราตายก็คือตายเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ขนนกมานะครับไม่ได้ใส่ขนนกมา นี่ครับอันนี้คือตัวเปอร์เซ็นต์นะครับท่านต่อไปครับเป็นโอ้เป็นฉลามปิด2ตัวเหรออาจจะเป็นเคปแล้วก็เพียวผมเดาอย่างนั้นดูกันว่าถ้าเจอเคปเนี่ย เราจะเอาเขาได้ไหมนะครับ โอ้อันดับใช่ไหมเคปดูกันว่าเป็นเคปเนี่ยเราจะยิงเขาแบบตายไหมนะครับนางฟ้าแลกกันนะครับแล้วเราก็ freeze ต่อนะครับ freeze แล้วก็ยิงนะครับเข้าไล่ปลาแอมมอนปลานางฟ้าอ้าวเพียวเขาตายแล้วเกิดใหม่แล้วนะครับเมื่อกี้เพียวตายแล้วเกิดใหม่มาแล้วก็นางฟ้าหยุดไปก่อนนะครับโอ้โหช็อตนี้ผมเสียวมากโอเคเคฟเขาตายแล้วนะครับนางฟ้าเขายิงมาผมเสียวไอ้ตรงฉลามมาตอนนี้แหละเอ้ยยังอยู่กระต่ายแล้วก็ freeze ไปก่อนแล้วก็แอมมอนนะครับเข้าไล่แอมมอนยิง combo ฟึบนี้โอเคนางฟ้าตายแล้วฉลามตายเหลือเพียวโอเคท่านนี้เราตีเข้าอยู่โอเค แหมก็เสียวๆอยู่นะครับแต่โชคดีที่ wave แรกเนี่ยเราให้เขาใช้ขนนกได้เลยนะครับแต่ตอนแรก นี่คือตัวเปอร์เซ็นต์นะครับท่านต่อไปครับเป็นปิด2ตัวหน้าผมเดาว่าน่าจะเป็นราชินีกับนางฟ้านะครับทีมไม่ใช้ตัวแทง ก็จะใช้ตัวสูงกว่า epic 3ตัวนะของเขาก็จะเป็นเพียวด้วยอีกตัวหนึ่งใช่ไหมใช้ด้วยนะครับมาจะเป็นยังไงดูกันนะครับเราก็แลกกันยิงนะครับโอ้โหแอลมอนไม่โดนชิบหายแล้วจังหวะตอนนี้ไม่รู้จะได้ไหมนะครับแล้วก็น้ำแข็งยิงไปฟึบโอเคโอ้โห เอาไม่เข้าเลยตอนนี้ผมดูทรงน่าจะแพ้เพราะว่าแอลมอนเราไม่โดนพอแอลมอนเราไม่โดนนางฟ้าเขาอ่ะแอลมอนเราก็ปาไปก่อนเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นก็เพี้ยนแล้วนะครับแล้วก็ยิงไปหยุดแล้วก็ freeze ไป ไม่น่าจะทันอะไรเอาเรียบร้อยนะครับตอนนี้แพ้ <laughs> โอ้โห เสียดายนะครับพอแอลมอนเราไม่โดนหยุดด้วยเนี่ยแอลมอนการไม่โดน skill นางฟ้าในเซตนี้ไม่ดีนะครับมันทำให้จังหวะเพี้ยนเลยนะเพี้ยนไปตามสภาพนะครับท่านต่อไปครับปิดตัวหน้าตัวหลังก็น่าจะเป็น Holy Parfait อะ Holy Parfait ก็จะเป็นเซตทั่วไปที่ช่วงนี้ก็จะเซตนี้ก็เจอค่อนข้างบ่อยนะครับใช่ไหมล่ะใช่ด้วยนะครับขอเหอะแอมมอนอ่ะมึงโดนนางฟ้ากับเขาด้วยโดนกับเขาด้วยแมวแบบตามเมื่อกี้นะ <laughs> แล้วก็ freeze ไปแล้วก็คาลายแอมมอนนะครับปาไปฟึบโอเคกระจายไปแตกเรียบร้อยโอเคเขาเหลือแค่3ตัวเท่านั้นโอเคนางฟ้าก็ไปแล้วนะครับนางฟ้ากับน้องแกะแล้วก็กระตุยไป เดี๋ยวรอ wave ต่อไปเนี่ยแล้วก็นางฟ้ายิงไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราแช่แข็งหยุดต่อตามแช่แข็งหยุดเขาต่อหยุดไปก่อนอย่าเพิ่งยิงมาโอ้โหแต่ลืมไปราชนีเขาไม่โดนแล้วก็เข้าลายกับแอมมอนยิงไปปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยแตกพร้อมกันเนี่ยแหละครับ พอแอมมอนเราไม่โดนเนี่ยชะตากรรมเราก็จะสวยๆประมาณนี้ <laughs> เรื่องนี้คือจบเร็วมากนะครับเร็วแบบว่ายังไม่ทันจะหายใจ นี่คือตัวเปอร์เซ็นต์นะครับท่านต่อไปครับอันนี้เราตีมาสหนึ่งเลยแล้วกันนะครับปิด2ตัวหลังก็น่าจะเป็นพาเฟ่แกะนะครับพาเฟ่แกะ เราดูกันว่าเราจะตีเขาเข้าอีกไหมนะครับขออย่างเดียวแอมมอนมึงโดนนางฟ้ากับเขานะ <laughs> ถ้าแอลมอนตัวเดียวไม่โดนนี่ฮาเลยโดนนะครับสวยแล้วก็ freeze นะครับ freeze ข้าวแล้วก็แอลมอนยิงไปต่อฟึบเคลียร์เขาได้ไหมเอ้ยแตก <laughs> แตกไปเหลือแค่2ตัวสบายพอเขาแตกปุ๊บเราก็จะรับการฮิวขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเลือดก็กลับมาเกือบเต็มเลยเมื่อกี้นะครับแล้วก็นางฟ้าปิดงานไปรูปโอ้เหลือน้ำแข็งตัวเดียวเดี๋ยวบางบางบางกรุ๊ปนะครับแช่ไป แอลมอนเข้าลายปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิงอุ้ยยังไม่ทันจะได้ยิง ยิงไม่ได้ไม่เหลือตัวเดียวเนี่ยยังไงเขาไม่รอดจากเราอยู่แล้วนะครับ ตียับยับเลยพาเฟ่แก่เนี่ยเราเนี่ย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ว่าเป็นพายแก่นะครับแล้วก็นางฟ้าไปเอ๋ยแลกกันแล้วก็แล้วเรา freeze นะครับ freeze เข้าลายแอมอนจัดไป combo ชุดใหญ่โอ้โหโดนแตกเรียบสวยนะครับ เขาเหลือแค่โฮลี่กับน้ำแข็งเท่านั้นนะครับสบายแล้วเหลือ2ตัวเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็นางฟ้ายิงไปนะครับหยุดไปฟึบโฮลี่ยังไม่แตกนะครับแล้วก็ freeze ไปแล้วเขาก็ freeze เรากลับมา รอครับ กระต่ายแอมอนนะครับไปยิงเรียบร้อยยังเข้าได้อยู่นะครับแม่สวยๆเลยแมตช์ต่อไปครับอุ้ยน่าจะเป็นนางฟ้าน้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับไม่น่าจะพลิกโผอะไรมากนะปิด2ตัวหน้าเนี่ย มา2เท่ากันเลยนะครับท่านนี้ใช่ด้วยนะครับไปกระตุยก่อนแล้วก็นางฟ้าแลกกันโอ้โหแอมอนไม่โดนชิบหายแล้ว <laughs> แอมอนเราปาไปแล้วยิงโดน ยิงโดนปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยเขาไม่แตกนะครับผมว่าตอนนี้เราน่าจะแตกเองนะครับ ไม่เป็นไรลองดูเผื่อได้วะเผื่อได้โอ้โดนนางฟ้ายิงโอ้เข้าลายไปแล้วลูกโอ้โห กระตุยไปอีก แอมอนยังไม่ทันจะได้ปาเลยเรียบร้อยนะครับตานี้แตกยับนะครับ ท่านต่อไปครับคนที่เขามาตีผมนะครับเขาใช้เซตเป็นกล้าหาญนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยพอเราแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้พายเนี่ยกล้าหาญก็จะเริ่มกลับมาเจอแล้วเพราะว่าบางเซตก็ไม่ได้ใช้พายกล้าหาญก็จะยิ้มแฉ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูกันท่านนี้จะเป็นเซตไหนเนี่ย เฮ้ยคนนี้ใช้เพียวใช่ไหมเป็นเพียวเดี๋ยวดูดิโฮลี่อ๋อโฮลี่พายแก่เพียวนะครับมาแล้วก็นางฟ้าเอ้ยนางฟ้าก็ยังไม่ได้ยิงมาแล้วเราก็ไปป้าจัดไปชุดใหญ่ แตกเรียบสบาย บางอาจมาตีเราลองแก้แค้นกลับบ้างนะครับเรียบร้อยแล้วครับเขาเหลือแค่2ตัว3ตัวก็ได้รวมปุ้มปุ้ยนี่สบายแล้วนางฟ้าหยุดเข้าไปแล้วก็เข้าลายแอมอนนะครับซัดต่อฟึบนางฟ้าไม่แตกโดน freeze ไปต่อย้ำเรียบร้อยนะครับเหลือโฮลิตัวเดียวลุ่มมั่นเรียบร้อยท่านต่อไปครับท่านนี้เนี่ยทีมที่มาตีผมเนี่ยเขาเป็นทีมอัญเชิญก็คือมีน้ำตาลหิมะด้วยเอามาดูกันทีมตั้งรับเขาจะเป็นยังไงท่านนี้ก็เป็นมาร์คหนึ่งนะครับ อุ้ยเฮ้ยท็อปเซิร์ฟปะเนี่ยชื่อคุ้นๆมากเลยนะครับผมจำได้ว่าใน 3v3 คนนี้ท็อปอยู่นะ ดูกันนะครับว่าเราจะเอาเขาลงไหมนะครับนางฟ้ายิงไปก่อนแล้วก็ freeze ไปอุ้ยเราโดน freeze กลับแล้วก็รอยิงต่อเข้าลายแอมอนจัด combo ชุดใหญ่ไปโอเคพายเขาบินเรียบร้อยเพราะเขาไม่ได้ใส่ขนนกตายแล้วคือตายเลยนะครับถ้าเราเคลียร์ปุ้มปุ้ยเขารอบนี้เนี่ยไม่มีปุ้มปุ้ยไปก้างขวางคอแล้วแถวหน้าอุ้ยแต่กระต่ายเราตายแล้วนางฟ้าไม่ใช่ได้ยิงแล้วก็แช่แข็งเข้าไปต่อนะครับแล้วก็รอเข้าลายแอมอนยิงต่อเข้าลายแอมอนเปิด combo สวนต่อฟึบฟึบฟึบยิงไปไม่ตายนะครับโอ้ยน้ำแข็งเหลือนิดเดียวโอ้โหเราตายเรียบเลย พอไม่สวยแล้วตอนนี้สภาพไม่สวยนี่คือแพ้เรียบร้อยนะครับ โอ้นี่ขนาด wave แรกเราเคลียร์ตัวอะไรไปได้วะตัวพายไปได้แล้วนะครับแต่เราก็ยังเอาไม่อยู่นะ ท่านต่อไปครับเป็นปิด2ตัวท่านนี้ก็มาตีผมผมกดแก้แค้นไปเลยแก้แค้นนี่ถ้าเราชนะนี่เราได้แต้มเยอะดี <laughs> เพราะมัดหนึ่งมาตีชนะทีโอ้โหแต้มบวกอย่างเยอะนะครับ ดูกันว่าเราจะผมว่าเราน่าจะเอาได้ถ้าแอมมอนโดนโอเคแอมมอนโดนตอนนี้ชะตาเราน่าจะสวยนะครับแช่แข็งไปแล้วก็ข้าลายแอมมอนจัดไป combo ชุดใหญ่น้ำแข็งตายโอเค น้ำแข็งนางฟ้าตายแล้วก็น้ำแข็งเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็น้ำแข็งเขา skill ต่อจากขนนกนะครับโอเคแต่เคลียร์นางฟ้าไปได้แล้วผมก็สบายใจแล้วนะครับยิงไปต่อ แล้วก็เดี๋ยวรอแช่ไปต่อนะครับ wave ต่อไปฟึบเหลือแค่น้ำแข็งตัวเดียวเขาไม่น่าจะเอาลงได้นะครับมายิงไปโดนน้ำแข็งตายเรียบร้อยนะครับโอเคเมื่อกี้เห็นเลยอ่ะตอนเรายิงใส่น่าจะยิงเมื่อกี้น่าจะเล็งน้ำแข็งมาไอ้สองตัวข้างหลังตายตามเลย <laughs> โคตรฮาเลยเอ้ยแบบนี้ชนะเอาเรากดแก้แค้นมาหนึ่งได้แต้มน่าจะบวกเยอะพอสมควรนะครับบวกเท่าไหร่เนี่ย ว้าวบวกมา7นะครับอันนี้คือตัวเปอร์เซ็นต์ครับ ท่านต่อไปครับปิด2ตัวหลังเช่นเคยนะครับเช่นเดิมเช่นเคยแต่ถ้าเราเจอเคฟเนี่ยเราน่าจะตึงๆอยู่แต่ช่วงนี้คนไม่ค่อยนิยมตั้งเคฟในทีมตั้งรับกันนะครับคือมีอยู่บ้างแต่ไม่ได้เป็นที่นิยมมากนะครับอุ้ยโดนเหมือนโอเคแอมมอนโดนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ freeze ไปแล้วก็ข้าลายแอมมอนจัดไปชุดใหญ่แตกไหมแตกเรียบร้อยโอ้โหสวยนะครับน้ำแข็งมา wave 2 damage ตัวเดียวเอาเราไม่ลงหรอกนะครับจริงๆแล้วก็อาห้าพายไปต่ออีกตัวหนึ่งเรียบร้อยนะครับสบายแล้วแล้วก็โอ้แต่น้ำแข็งเราก็เกือบแตกเหมือนกันนะครับน้ำแข็งไปแอมมอน ฟึบเรียบร้อยกระต่ายนะครับโอเคปุ้มปุ้ยไปแล้วยิงไป ได้อยู่โอ้โหเมื่อกี้ไอ้น้ำแข็งเขาได้ปามาก่อนตายนะแต่เรายิงเขาตายไปแล้วเมื่อกี้เข้าลายกระสุนแม่งไปโดนน้ำแข็งพอดีไง โอเคโอเคได้อยู่นะครับตานี้ step เดิมนะครับเปิดด้วยกระตุยก่อนกระตุยแล้วก็นางฟ้าแล้วโอ้โหแอมมอนแพ้แล้วตานี้ <laughs> โอ้โหแอมมอนเอ๋ยนะครับนึกว่าจะปิดคลิปแบบโอ้โหแล้วพายเขาเกือบตายนะเมื่อกี้นะครับเริ่มมันเหลือตึงหนึ่งเองนะครับตึงหนึ่งโอ้ตอนนี้แพ้แล้วแต่เดี๋ยวเราดูให้จบแล้วกันนะเร่งความเร็วหน่อยนะครับอันนี้คือตัวผมหมดแล้วตาสุดท้ายแล้ว มาแล้วก็ไม่ได้เลยตอนนี้นะครับเรียบร้อยนะครับโอ้โห ลบยับยับเลยโอเคเรียบร้อยครับ <laughs> ตายตามสภาพ -5ไปแจ่มๆเลยนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอามาเล่นสนุกสนุกดูนะครับสำหรับเจ้าตัวคาแรมอนกระต่ายแล้วก็น้ำแข็งนะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ